กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็มาอยู่กับแมปปากัวกันอีกแล้วนะครับ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้นะครับทุกคน วันนี้มาเล่นปากัวหน่อยนะฮะ ปากัว EP 1นะครับ อาจจะก็จะเป็นได้อันนี้ก็หน้าผู้สร้างนะครับ หน้าตาผู้สร้างนะครับ <laughs> นี่ฮะ มีคนหญิงแล้วก็ผู้ชายสองคนสร้างนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ 1.16.3 not support อะไรไม่รู้นะฮะ อะไร ตอนนี้อ๋อติดเล่น นี่อะไรนะ no off ไม่รู้อะเข้าไปเล่นครับกดเลย เออเสียงอย่างดัง โอ้โห เสียงอย่างดัง เฮ้ย มาถึงก็เล่นยังไงวะจะกด อ๋อ ให้ใช้ โว้อ๋อ reset ตัวเองเหรอ โอเคครับ ขอบคุณมาก เออปากว่า ปีนไปถึงไหนอ่ะ เอื้อ ไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ไปทางไหนอ่ะ ขอ checkpoint ก่อน อ๋อเราต้องไปทางนี้ ว้าว เอื้อเอออุ้ย ผู้สร้าง <laughs> เฮ้ยทำไมผมตายอ๋อ เวลา เล่นยังไงต่อวะ เดี๋ยว เฮ้ย อย่าตก ไม่ถึงทุกคน เฮ้ยแลกด้านล่าง ต้องปีนไปยังไงวะ <laughs> เหยียบอีกเหรอ เหยียบแต่ checkpoint เดี๋ยว ป๊อป โอเค ปีนมาตรงนี้ เดี๋ยว ว้าอ๋ออือไป อาจจะมี EP 1 EP 2นะฮะ เพราะว่ามันยากมาก ไปได้ด้วย เออไม่ มันไม่โดดวะทุกคน มันยากมาก คน ยังไงเนี่ย ไปยังไงวะ ไปทางตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บ ก็ทางขึ้น โอ้โห ไม่มีอ่ะ ตรงนี้เป็นก้อนไปปีนขึ้นไปได้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมก็ใช้เวลากับแมปนี้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ทุกคนมันไม่ได้สักทีเว้ยทุกคน อย่าให้ใช้ game mode นะ โอ้โห ยังไงวะเนี่ย คอย แป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคน มันยากมาก เป็นยังไงต่อวะทุกคน โอ้ เกือบตาย โอ้แหลกมากทุกคนอย่า ไปยังไงต่อวะเนี่ย อ๋อ โว้ ไอ ตาย ไม่มี checkpoint เหรอทุกคน เฮ้ยนี่ไง checkpoint โอเค ไปยังไงต่อเอ่ย เฮ้ย มีข้าวกิน โอ้ไม่ทุบดีกว่า ว้าว ไปยังไงต่อวะ อ้าว ไปตรงนั้นก็ได้เนี่ยวะ แล้วไปทางไหนต่อวะ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ โอ้ โอ้ย ยังไงวะ โอ้ทำไมมันยากมากทุกคน ขึ้นทางไหน เอ้ย ขอโทษครับพี่ ไปทางไหนต่อทุกคน ปีน โอ้เข้ามากันทางนู้นอ่ะ เอา เดี๋ยวผมก็ใช้ game mode กลับหน่อยนะทุกคน ใช่ไหม โอ้โห game mode กลับเลยทุกคนครับ โอ้โห คนสร้างครับ ขอ game mode หน่อยนะ มันมานี่แล้วทุกคนนะครับ นี่ เรามาตรงไหนทางไหนกัน ทางนี้ ปีนมาปุ๊บ ปีนมาตรงนี้ใช่ไหม ปีนมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาทางนี้ ว่าแล้วครับทุกคน เรามาถูกอยู่ แต่เราจะขึ้นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง คนสร้างครับ มันจะขึ้นยังไงครับ อ้าว ทำไมมันเกมหมดกลับไม่ได้ทุกคนสร้างครับ โอเค ขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นไม่ได้ อ๋อ อย่างนี้เหรอ ยังไงวะ ป๊อป ปิดยังไงวะทุกคน โอ้โห มันยากมาก ก็มาตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห มันยากทุกคน เอาชิบหายทำแมปเขาพังเฉย เดี๋ยว ทำไม นี่เขาทำกันอย่างนี้ครับคนสร้าง ป๊อป วาย ไหลวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอใช้เวลาการปีนอันนี้ก่อนนะครับทุกคน อ้าว ลืมกดอัดครับทุกคน โอ้โห กดพักมาตั้งนานลืมกดอัดครับ โอ้โห โคตรเสียดายเลยทุกคน ลืมกดอัดเฉยอ่ะ ผมตายหลายรอบแล้วนะครับคน ตายเป็นพันล้านกว่ารอบแล้วมั้ง โอ้โห ทุกคน อุดสนุกเลย ไม่เป็นไร มีต่อ มีต่อ มีพี่สองต่ออยู่ เดี๋ยว อย่าตรง แบบนี้สิวะ ค่อยเรียกว่าผม แน่ ตัดกัน ตัดอย่างเดียว เขาบอกให้ตัดเราก็ตัดออก ตรงนี้ใช่ไหม ว้า ไอ้ โอ้ยไม่โดนอ่ะ อะไรวะ ว้าว ว้าว มาถึงก็จะโดนไปทุกอย่างเดียวเลย ไอ้นู่ ว้าว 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 มันยากจริงครับทุกคน อาจจะมี EP 2ต่อด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ทุกคน มันยากมากอ่ะ โอเคนะครับ โอ้โห มันก็ยากจริงนะฮะ มันก็ยากเกิน ทุกคนฮะไปหาเล่นกันได้ฮะ มันชื่อว่า Minecraft Map นะฮะ เข้าไปใน Google แล้วเขียนว่า Minecraft Map มันเป็นของ 1.13 นะครับ ขอโทษด้วยนะฮะ sorry sorry GM sorry GM นะ คิดออกแล้ว มีบล็อกไม้อยู่ เฮ้ ผมชอบแผนชั่วๆอย่างผม นี่แผนชั่วๆนี่โนหนึ่งเลย โนหนึ่งแห่งการทำแผนชั่ว ไอชั่วนะครับ ว้าปั๊ม เริ่มจับจังหวะได้แล้วค่ะ ตายเยอะ <laughs> มันตายเยอะ มา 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 นี่ไงทางนี้ ตอบมาเลย นี่ นี่ เอาแล้วนะ ตรงนะ ไป ผมขอใช้เวลาข้ามแป๊บหนึ่งครับ ทุกคนมันยากมากเลยครับ โอ้โห เดี๋ยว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  มันยากมาก เอ้ย ด้านใต้ เอ้ย อย่ามีกรรมเวรนะ กว่าจะมาได้ เนาะ กว่าจะมาได้นะ อุ้ย อ่ะ ปิดเลย เอาไปก็ได้ อุ้ย ไม่เห็นนะทุกคน ที่ไหนวะ อันนี้ห้องแรกห้องอะไรอ่ะ ทุบ เออ เออ กูเจ็บ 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 เออ ไว้ ตีแม่ง โง่ไอ้สัส เอา ไม่มีเชฟเลยเหรอวะ ไปยังไงต่อวะเนี่ย มีเชฟต่อไหมอ่ะ โอ้โห ทุกคน เดี๋ยว ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาข้ามอีกแป๊บนึง เอาละครับทุกคนครับ ไปแล้ว เออ ไป ปั๊ม อะไรวะเนี่ย ผมยังงงเลย มันยังไงวะเนี่ย เอาละครับทุกคน <coughs> กว่าจะมาได้ มันไม่มี checkpoint เลย โอ้โห มันก็ยากจริงนะครับ ผมก็ต้องใช้ game mode creative นะครับ ขอโทษด้วยนะฮะผมเล่นปากัวไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยใช้ครีเอทีฟเลยนะ ฮะ อย่าหาทำนะครับ คนโง่อย่าผมว่ายโดดมาทำไม ตรงนี้เหรอ มา ป๊อปปุ๊บ ว้าย โดดทันนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อม เออ โอ้มันตกอีกแล้วทุกคน ไม่กล้าใช้เกมหมดเลย ทุกคนเห็นว่ามันง่ายๆสำหรับผมมันไม่ง่ายไงทุกคน มันยากอ่ะ ว้า อาดมันติดอีกแล้วว่ะ อะไรวะเนี่ย800 นาทีแล้ว ว้า อ่ะ ว้าว้าอ่ะ ว้า โน มัน13 นาทีแล้ว โอ้โห คลิปนี้มันอาจจะนานมาก ผมจะแบ่งเป็น EP ไว้แล้วกัน นะ สงสารผมหน่อย เหนื่อยก็เหนื่อย นะครับ โอ้ โอ้ ว้าว ได้แล้วทุกคน เล่นได้แล้ว ตอนนี้อะไรเอ่ย โอ้ ไปยังไงต่อวะ โอ้ โอเค โอเค เข้าใจได้ เชง โว้เอะ มาถึงก็จะตกอย่างเดียวเลยไอ้นี่ กูก็ไม่เก่งปักว่า แต่อยากเล่นไง ห้าว ความห้าวเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ โอเค ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ตึงไม่ก๊อตนะฮะ โอ้ไม่เห็นหู ว้าว มีแสงไฟ อันแสงสว่าง มันมืดนะฮะ ว้าย ชิบหาย ไม่มีเซฟเลยหรอ โอ้โห ขอ กลับไปที่เดิมแล้วกันนะครับ โอเค โอ้ย ผมเราเหนื่อยจริงๆกับแบบนี้ ไม่กล้าเล่นอีกเลย มันยากอะทุกคน มันไม่เห็นด้วย โว้ย ไปทางไหนต่อวะ ทางไหนต่อวะ โดดไปไหนต่อวะ อะไรเนี่ย and you อะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไร แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอใช้โทรศัพท์ก่อนนะครับ ทุกคน มันแปลว่าถึงตัวเองไม่พลาดหลุมมันคืออะไรทุกคน อ๋อ เฮ้ย ไอชิบหาย ใช้ game mode นะ <laughs> ขอร้องนะ GM มันยากจริงอ่ะ เนี่ย ผมชอบตรงเนี้ย ปุ๊บโดดลงมา กูก็ยังงงมันคืออะไร ปึ๊บก็บินต้อง อ๋อ ให้เราเข้ามาในหลุมเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ เนี่ยตรงนี้ โอเค ขอบคุณมากเลยเจ้า game mode สวยโว้ โอเคนะฮะ โอเคก็ EP เดียวก็ เอาไว้แล้วกันนะครับ โอเค EP นี้ก็เอาไว้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ว่าผมก็เหนื่อยมาก นะ ผมก็ยังงงว่ากูเล่นอะไร ผมก็ยังงงว่ากูเล่นอะไร ผมก็เล่นอะไร ไม่รู้นะครับทุกคน เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า วาย เชียว อ้าว ยังไงต่อครับ ยังไงต่อเอ่ย ตรงนี้เหรอ มันยังไงวะนี่ ปีนขึ้นบันไดแล้วก็โดด ตรงนี้มันไม่มีอะไร ไปครับ ทุกคน ผมรอเหนื่อยกับปากัวนี่เสียเหลือเกิน มันยากมากอะ ไงต่อวันนี้อ้าวว้าว <sighs> เกมหมดนะ โอเคนะโอเคนะคะ โอเคนะ โอเคนะ อย่าตูนผมหน่อยนะ โดดลงมาอ้าแปะ โอ้โห มันโดดไม่ถึงโอเคนะครับ โอ้โห ถึงว่าก็ผมก็ไม่เก่งนะครับ ครั้งแรกเลยที่เคยเล่นปากัวแบบนี้ ผมไม่เคยเล่นปากัวนะฮะครั้งแรกในชีวิตนะฮะที่เคยเล่นปากัว ในคลาสนะ แล้วก็ส่วนลูกก็เคยเล่นไปแล้ว แล้วมันจะปีนยังไงวะ มันทำดีๆไม่ได้หรอวะ ไอ้ทางอย่างเงี้ย มันจะทำมาทำไมอ่ะ ก็ปีนตรงนี้โอ้โหมันยาก แบบนี้ปีนมา มันอันนี้เราต้อง speed ด้วยครับ โอ้โหถ้า speed มันก็จะเลยอ่ะ โอ้โหอะไรวะ โอ้ มาแล้วเริ่มแบบนี้เลยละกัน ว้ายนี่แหละ โอ้ย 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 อะไรเนี่ยดวงไม่ดีเลยอ่ะ โดดไปก็ไม่ถึงโอ้โห อะไรมันยากจริงเหรอทุกคน มันยากจริงมันต้องลองมาเล่นพิสูจน์นะครับลองมาพิสูจน์นะครับ minecraft 1.13 นะครับ ขอบคุณมากเลยนะเจ้าเจมหมดกะ GM อย่าแบนผมนะ ขอร้องแหละ ยากมากเลยนะครับ โอ้โหใช้เวลานานมากเลยอ่ะ เอา ไม่โง่หรอก อะไรอีกเนี่ย โอ้ย20 นาทีแล้วเนี่ยเร็วๆอะไรวะ มันติดตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี ว่าที่รักโอเคครับก็ part นี้เอาไว้ขอลาไม่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ EP นี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เป็นกำลังใจใน EP ต่อไปนะครับเพราะว่า ไม่ไหวละ ต้องได้ไปหาทำงานอีกโอ้ย แล้วก็เหนื่อยนะครับ อ่ะโดดส่งท้ายแล้วกัน ถ้าผมตายนะ ตกตาย อย่าตกตายล่ะ ว้า เฮ้ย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